มีคนโทรมาถามนะคะว่าบ้านซื้อแล้วไม่สร้างนะคะทำยังไงดีนะคะก็คงต้องรอนะคะ ใครที่ซื้อบ้านนะคะ มีเงินอย่างเดียวไม่พอนะคะ บ้านพร้อมที่ดิน เพราะว่ามันส่วนมากแล้วมันจะเป็น2 contract นะคะ คือ 1 contract ที่ดินนะคะ เซ็นเอกสารซื้อขาย แล้วคุณก็ทำเรื่องกู้ นะคะทำกู้เงินจาก Bank แล้วเสร็จแล้วก็รอไปจนกว่า Land Register ถ้า Land ไม่ Register ก็ผ่อนไปเลยค่ะ ทางที่ดีคือหาที่เขา register แล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดในกรณีที่ Land ยังไม่ register ก็คือก็รอไปจนกว่าจะ register แล้วก็step ที่ 2 ก็คือทำเอกสารซื้อขายตรงสิ่งก่อสร้างนะคะ ตรงตัวบ้าน แล้วก็เรื่องกู้เงินอีกเนี่ยเอกสารมัน2 contract เป็นอย่างนี้ แล้วพอถึงเวลาที่ทำเรื่อง contract ซื้อขายบ้านแล้วก็กู้เงินเนี่ย ก็คุณควรจะ บอกเขาหรือระบุลงไปในเอกสารว่าให้สร้างเลย เพราะว่าถ้าบางครั้งอาจจะเลยไปแล้ว 6 เดือนเนี่ย อาจจะมีการเรียกเงินคืนคุณเพิ่มนะคะ อาจจะเรียกหรือไม่เรียกเงินทาง developer เขาจะอาจจะเป็นอย่างนั้น คุณต้องให้ทนายอ่านเอกสารให้ดีๆ แล้วก็พูดคุยกับทนายว่าสิ่งที่ต้องการเป็นยังไง เพราะว่าการที่ซื้อบ้านเนี่ยกับพร้อมที่ดินเนี่ย มันเป็น2 contract แล้วก็กู้เงิน2ครั้ง ระยะเวลาก็คือถ้าเกิดใครจะซื้อคือต้องเตรียมใจว่ารอได้ไหม นานแค่ไหนก็จะรอ จะสร้างเมื่อไหร่ ชาตินี้หรือชาติหน้า คุณก็ต้องทำใจด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องเงินด้วย เพราะว่าอาจจะมีการเรียกเงินเพิ่ม เพราะเนื่องจากค่าของแพงขึ้น หรือหลังจาก 6 เดือนแล้วอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นคนที่ซื้อ House and Land Package นะคะ เน้นมีเงินอย่างเดียวไม่พอนะคะ <laughs> คุณจะต้องรู้ว่าคุณมีเวลาไหม แล้วก็มีเงินเผื่อเอาไว้ไหม อาจจะมีการ short value หรืออะไรนะคะ ก็ให้ทำใจตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดจะแก้ปัญหาก็คือหาบ้านที่มันสร้างเสร็จแล้ว townhouse ที่มันสร้างเสร็จแล้วเข้าไปดูข้างในบ้านได้เลยอย่างเงี้ย ก็คือป้องกันการเสียเวลาและเสียเงินนะคะ เปิ้ลก็มีอยู่บ้างบางโปรเจกต์ สนใจก็ทักมา หรือถ้ามีคำถามก็ทิ้งไว้ในใต้คลิปนี้นะคะ วันนี้ขอทุกคนนะคะ สุขภาพดีมั่งมีมั่งคั่ง โชคดีทุกเวลาทุกนาทีนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แชร์ I don't care because I love you bye เจอกันคลิปหน้าค่ะ